สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินาสกกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสกกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสกกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สาธุมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสะละเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสะละเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตาติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสะละเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิ สรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิทิตัง
สาธุอามะพันเต
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทาสีเรนะนิพุติงยันติตัสมาสีรังวิโสทะเย
สาธุ เอาให้ผู้ใดนี่
บ่แปลดอกบ่แปลดอก สาธุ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  ธัมมาจาโลกา เยปฏิ สัมปติ กา ดันจาริยัน อิวารังอัญญาจาทา สันติ ปัสสันตา ปาราชา จาติกา เอ เท ตุธรรมัง อนุกัมปิมังปะจังสาธุ
นะมัตโทรัตนตยัสสะอิทานิตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปรินิพพานโตปัฏฐายะอัฏฐสัทยุตระปัญจสตาธิกานิทเววสังวัจจระสหัสสานิอติกันตานิปัจจุปนการวเสนา จิตตมาสสะเอกวีสติมังทินังวารวเสนปนา จันทวารโรโหติเอวังตัสสะภะคะวะโตปรินิพพานาสาสนายุการคณนาสัลลเคตภาติ มุง มุง จะเสียหลายใหญ่กองเฮาจะได้เงี้ยน สิริโสปมัสดุพระพุทธศาสนายุคการนับจำเดิมเริ่มตั้งแต่วันเพ็ญที่เสด็จดับขันธปรินิพพานนานมา แห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้นณบัดนี้ล่วงแล้วได้ 2,568 พระพรรษา ปัจจุบันณสมัยเดือนเมษายนมาสุลทินที่20เดือนน้องมันนี่เนาะมัน21 ไปสู้มือก็ลืมมือลืมเวียนหลายอย่าง21 ปัจจุบันณวัน วันจันทร์วันนี้เป็นปัจจุบันณวันพระพุทธศาสนายุคการนับจำเดิมเริ่มตั้งแต่วันเพียรที่เสด็จดับขันธปรินิพพานนานมา แห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้น มีนามท่านทั้งหลายจะได้พึงกำหนดนับด้วยพระการชนีอิโตปรังสกจังธัมโมนะเบื้องหน้าต่อแต่นี้สืบต่อไป ขอเชิญชวนมวลโมพุทธบริษัททั้งหลายจงยังไงโสตประสาททั้งสองกล่าวแล้วกหูแก้วทั้งสองข้าง ให้โสพลประดุจดังภาชนะแก้วภาชนะทองขอรับรองซึ่งพระพุทธพจน์ลดพระสัทธรรมเทศนาดังพระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์ณัฐมาศโนนจะได้มากล่าวในอานิสังสกถาพรรณนาถึงอานิสงส์ในการทำบุญในวันนี้สืบต่อไป น้อมจะรับฟังเถิดท่านพุทธศาสนิกชนก็มีนักกาลบัดนี้เถิด
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตาปุญญานิ ปรโลกัสมิงปฏิทาโหติปานินันติ เจริญสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลความสงบร่มเย็นและความผาสุกทุกประการ จะบังเกิดมีแด่ศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านณโอกาสนี้ละเอามือลงแล้วก็ตั้งใจฟังวันนี้ศรัทธาสาธุชน ไม่มีท่านเจ้าภาพนี่ก็คือคุณพ่อจำปีเชื้อผักชีคุณแม่นวลจันทร์เชื้อผักชีคุณแม่ประมวลขุนวัดคุณแม่ปานเหล่าพรมคุณพ่อสุภาพโกศศรีคุณพ่อทรงฤทธิ์โกศศรีพันตำรวจโทชนชาติโกศศรี ผู้ช่วย ผู้ใหญ่บ้านนี่ ผู้ใหญ่บ้านรักไทยอโน คุณแม่สุภาพรอโน คุณสุทินค่อนขัน คุณอรพันธ์ค่อนขัน คุณอำไพวิทย์โมคำ คุณยงยุทธโมคำและคุณสุดใจค่อนขันพร้อมด้วยบุตรหลานญาติมิตรทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นญาติสายโลหิตก็ดีญาติธรรมก็ดีมีจิตเป็นบุญเป็นกุศลที่จะก่อกองกรปนกุศลทำบุญอุทิศ ผลบุญไปหาแด่ดวงวิญญาณของคุณแม่สฤษดิ์คุณพ่อสมหวังค่อนขัน คุณพ่อบุญทันคุณแม่บูโกรธศรีผู้ล้มหายตายจากไปตามการตามวาระตามเวลาตามความธรรมดาของโลกเพิ่นว่าความตายนี่เขียนข้อทุกบาทยางออกนอกบ้านพิปัสสาตันนาผู้สุทางไผกับไผไผถอนอย่าคุยโว้เว้าใหญ่ตั้งแต่แมงเมาบินอยู่เทิงฟากฟ้ายังบ่มุมปากอึ้งอย่างเพิ่นว่าสิว่าใหญ่ว่าน้อยบ่ว่าเล่งหรือนายถึงข้าวตายจะต้องตายยิงใช่บ่ว่าเพราะฉะนั้น มันต่างกรรมต่างวาระกันเท่านั้นเช่นเดียวกันนี่แหละกับคุณแม่สลิดคุณพ่อสมหวังคุณพ่อบุญทันแม่บูนี่แหละเมื่อลมหายตายจากไปแล้วก็ยังความโศกเศร้าเสียใจพิไรลำพันรักต่อผู้ที่อยู่เบื้องหลังผู้ที่ยังไม่ทันได้ตาย ก็คือกุลบุตรกุลธิดาทั้งหลายมีความคิดฮอดคิดถึงจึงได้ทำบุญสร้างกุศลท่านหาเพิ่น อันหนึ่งก็ถือว่าเป็นการแสดงถึงซึ่งความกตัญญูกตเวทิตาต่อผู้วายชนลูกๆได้กระทำหน้าที่ต่อผู้เป็นพ่อเป็นแม่ย่ามเพิ่นเวียนขึ้นโค้งมรณังกลับบ้านเก่าให้มลูกแลเต่าทำบุญสั่งทรงหาเวลาอยู่เลี้ยงกายให้อิ่มเลี้ยงใจให้อุ่นเวลาตายจึงมาทำบุญหาเวลาอยู่ก็ต้องอุปถากถึงคราวจากก็ต้องอุปถัมภ์เวลาท่านอยู่ก็ให้ท่านได้สบายถึงคราวตายก็ท่านได้เป็นสุขนี่ก็คือการเปิดทางบุญให้แก่ผู้ตายเช่นท่านเจ้าภาพได้กระทำอยู่ณเวลาวันนี้แหละเวลาอยู่ก็เลี้ยงกายถึงคราวตายก็ต้องเลี้ยงวิญญาณเป็นธรรมดาเพราะฉะนั้นบุญคนเป็นก็อยากได้คนตายก็อยากรับคนเป็นได้บุญจากไสบัตรเนี่ยเอาบ่ยากไม่ไงได้มาเมื่อนี้เรามาเห็นหน้ากันก็ได้เป็นบุญตาแล้วได้เว้าได้จากันก็ได้เป็นบุญปากได้อุปถัมภ์อุปถากตลอดฮอดการฟังเทศน์ฟังธรรมก็ได้เป็นบุญใจเพราะฉะนั้นขอให้บุญกุศลส่วนนี้จงเป็นตบะเดชะเป็นพระวปัจจัยเป็นนิสัยตามทรงให้อุดหนุนคำจนดวงจิตวิญญาณของคุณแม่สลีดคุณพ่อสมหวังผ่อนขัน คุณพ่อบุญท่านคุณแม่บูโกดศรีเมื่อดวงวิญญาณของท่านทั้งสี่นี่ตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถึงสุขขอให้สุขยิ่งๆขึ้นไปด้วยเถิดสาธุมง ตีข้องแน่ เอาล่ะคณะธรรมภาพจะพัมพารณาว่านิสงไปนานก็จะเนิ่นช้าเว้าไปหลายมันยาวมันเยิดเปิดพรมไม่พรมเว้าปัดแหงไหลเสได็ย้ำโยกใหญ่เขาในเรื่องนี้ท่านทำน้ำมันนี้เจ้าหัวลูกเจ้าหัวหลาน สำนักเทศแก่นศิลป์เสียงธรรมมาแสดงพระธรรมเทศนาอยู่ที่บ้านคลองบงตำบลน้ำร้อนอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัด เพชรบูรณ์การเทศกเทศเป็นทำนองสรพัญญกถาแหล่อีสานยกเอาวัตถุนิทานมาแสดงให้คุณญาติคุณโยมได้สดับรับฟังเจ้าภาพเพิ่นว่าเอาเลี้ยงเบี้ยเผาผีขี้ดินมุ่นพนาวา เลี้ยงเบี้ยเผาผีขี้ดินมุ่นหรือหลวงวิญญาณแม่ห้องไห้ว่าสั้นว่าดังนั้นแล้ว อาตมาก็สิปาลบให้ฟังสกอนเบี้ยเผาผีหมายถึงหยัง เบี้ยเผาผีหมายถึงทรัพย์สินที่ดินมรดกของพ่อของแม่พ่อแม่คันไม่ลูกมีเต่าหลายๆจังสิกันฮอดเวลาอันสมควร เพิ่นก็สิทำหน้าที่ของพ่อของแม่ ทำหน้าที่ของพ่อของแม่ก็คือการจัดสรรแบ่งปันมรดกให้ลูกให้เต้า แต่ว่าเพิ่นสิบ่แบ่งให้เบิดดอกแม่ใหญ่ผู้เฒ่าตะกี้แต่ก่อนเพิ่นสิเหลือไว้ส่วนหนึ่งเด้ส่วนของพ่อของแม่บ่ปันให้ไผส่วนนี้แหละเขาเอิ้นเบี้ยเผาผีใหญ่เพิ่นว่าลูกผู้ใดก็ตาม ที่อยู่น้ำพ่อน้ำแม่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ดูแลพ่อแม่จนลมหายใจจากส่วนมากลูกผู้นั้นละสิได้เบี้ยเผาผีไปครอบไปคล้องได้เลื่อนมูเป็นอย่างไรเพิ่นจะให้มอบให้เลื่อนโมเพิ่นก็หวังว่าย่ำลมหายใจจากลูกผู้อยู่น้ำเพิ่นผู้เลี้ยงเพิ่นนั่นสิแจกเขาหาเพิ่นบัดย่ำไตไปแล้วดังนั้นเรื่องนี้มีพี่น้องอยู่3คนคุณโยมก็ที่สมมติซึ่งกันและกันเสียก่อนเพื่อจะรู้จักว่าพระคุณเจ้ารูปนี้สิว่าจังใดรับแสดงตำแหน่งในหน้าที่ใดสืบต่อไปปุระโตธรรมศาสเนนี้สินนังสมนามิขอสมมติพระคุณเจ้าผู้ที่อยู่ธรรมาสเบื้องหน้าธรรมภาพองค์อยู่ตรงกลางเด้ออีเมพระอาจารย์นิรันดร์ จรณธมฺโมเจ้าวาดวัดศรีอารามบ้านกอกตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นให้พระอาจารย์นิรันดร์ในเพิ่นรับแสดงตำแหน่งในหน้าที่ของลูกสาวคนกลางมีนามว่านางบัวบานแม่ใหญ่นางบัวบานกับบ่ได้อยู่บ้านคลองบงน้ำนองน้ำนงได้แม่ใหญ่นางบัวบานก็ออกเฮียนออกสั้นแต่ไปลูกเอาผัวอยู่ทั้งบ้านวังน้ำเย็นผลละย้ายสืบต่อไปเนาะบัดนี้เวียนวัดถัดไปถึงท่านพระอาจารย์ผู้นั่งอยู่ทางพุ่นบาทในพระครูปลัดสมหลักปัญญาวชิโรเจ้าวาดวัดโนนอุดมสมบูรณ์บ้านโนนอุดมตำบลผู้สิงห์อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์สมมุติในเป็นรับแสดงตำแหน่งในหน้าที่ของ น้องสาวหลามีนามว่านางเพ่งสีแม่ใหญ่นางเพ่งสีผู้นี้เราพอออกเฮียนดอกสั้นไปเสียได้เราอยู่น้ำพอน้ำแม่เอาผัวมาเลี้ยงแม่เลี้ยงพ่อวันทน อันใดๆพ่อยี่แม่กับมอมเวียนเคียนในเล่าเบิดเบี้ยเผาผีกับแม่นางเพ่งสีน้องหลามู่นี่ล่ะได้ครอบได้คล้องได้เลื่อนมู่ไอมู่เย่กระไดสยเมวหังอัตตานังสมานามิส่วนตัวของอัตมาภาพผู้มีปัญญาน้อยถอยปัญญาลงปงปัญญาไว้มีนามปรากฏมียศทางพุทธศาสนาว่าพระมหาสุรวัฒน์สุรวัฒโนเจ้าวาดวัดป่าธรรมพบาทผู้กระแตบ้านป่าไม้งามตำบลโนนทองอำเภอแว้งใหญ่จังหวัดขอนแก่นที่สมมติตนของตนเองให้รับแสดงตำแหน่งในหน้าที่ของพี่ชายใหญ่หมู่มีนามว่าไอทิดคำพันธ์ ไอทิดคำพันธ์กับบริยุบันคล้องบงน้ำนองน้ำนงดอกใหญ่นี่กระไดพลละแปลลูกเอาเมียไปอยู่น้ำพอเถ่าแม่เถ่าอยู่ทั้งพลละวันทาลงพลละในวิเชียรบุรีพลละย้ายปิ้งไก่ไข่อยู่พลละที่คำพันกระไดเอาล่ะเพราะฉะนั้นขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนพุทธบริษัทจงตั้งใจสดับตรับฟังนิทานธรรมะเลี้ยงเบี้ยเผาผีขีดินมูลหรือดวงวิญญาณแม่ห้องให้โดยสัจจะเคารพคารวะในธรรมะเป็นอันดีด้วยเถิน
เอาละโยมได้ฟังมาหลายแล้วนิทานยอดอิงธรรมะมีหลายบทหลายก่อนแต่ได้เทศนาสีมีเรื่องดีเรื่องหายขยายภาคไปจนหมดคุณยายเอ้ยมีโดดเด็ดเพชรมั่นโศกสันกะไหลลน สาธุชนอยู่ได้ดีดีบดีคงสิเคยพ่อผ่านโยมมาหลายต่างบ้านสำราญด่วนแต่เรื่องดีเจ้าหัวหลานถือโอกาสได้มือดีเจอกันไว้หรือหลายที่ทำคตินิท่านทำยอดได้ย่ายขยายวาวโยมผู้ฟังยาสภากันเวาฟังสำเนาเปิดบองแก่นศิลเสียงถ้ำขณะดีคุยบ่อวดบ่เปลี่ยนเห็นน้องพี่บราเวนไก่ไทยถามกันเด้อพอเด้อเด้อแม่เด้อวันไหนดีก็ดีไปมือบ่ไข่กระเทียมแย่ขณะใดดีขอย่อมแพ้บ่ถือตัวท่าอวดแข่งให้มือนี้ขอนำในท่านเรียงเบี้ยเผาผีราคาแพงมาแสดงให้พี่น้องศรัทธาเจ้าได้รับฟังปฏิหันไปฟังบอนบันทิดคำพันสิออกเอ๋ยเคยว่าจีเบิ่งก่อนนะไขว่าจ๋าเบิ่งก่อนนาคุณโยมถ้ารับฟังขอนิมนต์ขนอย
นะ โสตโสตประโยชน์ต่างเอคุณโยมนั่งเป็นลันดาโยมดื่ม นะดวงมโน ลอหลับตัวพระธรรมจำไว้ เอง ตั้งจิตใจให้มันแนวอย่าพากันโซเซลอันฟังแล้ววิจารณ์อ่านละเมื่อนี้เปลี่ยนวันงานของพวกเฮาพี่น้องดอกพงพ่อเพื่อนสหาย นะอาตมาได้ล่วงยายมาเตียนซอยดอกงานบุญนำว่าเป็นมงคลเลิศวิไลใส่เมา เดิง ก่อนแสดงฉันขอว่าวงศรัทธาไว้อีกหน่อยอาตมาสิเป็นนักเทศใหญ่เลวนักเทศน้อยบอกเคยลิงแกนสนามเด